โชว์ การใส่เสื้อครับ วันนี้เราจะ ใส่เสื้อกันครับ
โอเคครับ ว้าว ว้าว เกือบละ เกือบละ ว้าว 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 เย้ ไหนลุกขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ ใส่เสื้อถูกไหม กลับด้านไหม ไหน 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 ว้าว เย้
เราจะ การใส่กางเกง
โอเคครับ
วันนี้เราจะใส่ ใส่ ใส่ ใส่กางเกงครับ
โอเคครับ ว้าว ว้าว โอ้โห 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 โอ้โห
I can make it.
อ้าว โอเค ว้าว เย้
เราใส่ กางเกงเสื้อ แล้วครับ ตัวใส่ ใส่เสื้อผ้าเองเป็นแล้วครับ
เย้
สามขวบห้าเดือนครับ
บาย
บาย